อุกาสะวันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมัทเมภันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสาการุญญังกตวาปัปพัชชังเทถะเมภันเต อหังภันเต ปัปพัชชังยาจามิ ทุติยัมปิอหังภันเต ปัปพัชชังยาจามิตติยัมปิอหังภันเต ปัปพัชชังยาจามิ สัพพทุกขะ นิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณะถายะอิมังกาสาวังคะเหตวาปัปพาเชทะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขะ นิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณะถายะอิมังกาสาวังคะเหตวาปัปพาเชทะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขะนิสรณะ นิพพานะสัจฉิกรณะถายะอิมังกาสาวังคะเหตวาปัปพาเชทะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพทุ
เธอทั้งหลายได้ ตั้งใจมาขอบรรพชาเป็นสมณเณร ในบวรพระพุทธศาสนา กับพระอุปัชฌาย์ ก่อนอื่นก็ขอให้ เธอทั้งหลาย จงตั้งมั่น ในพระรัตนตรัย ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การที่เธอทั้งหลายมีศรัทธาประสาทะ มาบรรพชาเป็นสมณเณร โครงการ บรรพชาสมณเณร รุ่นที่ 11 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่จะถึงนี้ โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ได้จัดโครงการบรรพชา ครั้งนี้เป็นวาระพิเศษ ตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว ก่อนที่เธอทั้งหลายจะ นำผ้ากาสาวพัสไปครอง ก็จะขอให้เธอทั้งหลาย ได้ตั้งใจฟังโอวาท จากพระอุปัชฌาย์ การที่เธอทั้งหลายมีกุศลศรัทธา น้อมนำผ้าไตรมาขอบรรพชาเป็นสมณเณรนั้น ก่อนอื่นต้อง เข้าถึงพระรัตนตรัย ก็คือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ คุณของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่3ประการ หนึ่งก็คือ พระปัญญาคุณ สองพระบริสุทธิคุณ และสามพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาคุณก็คือ ด้วยปีชาสามารถ พระองค์จึงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระปัญญาคุณ หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส พระบริสุทธิคุณก็คือพระองค์หลุดพ้น จากอาสวะกิเลสทั้งปวงเป็นผู้บริสุทธิ์ ผ่องใส และพระมหากรุณาธิคุณก็คือ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่เวไนยสัตว์ เมื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตั้งใจที่จะ ตั้งพระทัยที่จะนำเอาหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสรู้ ไปสั่งสอนเวไนยสัตว์เพื่อให้รู้ตาม และก็สามารถที่จะหลุดพ้นจาก ทุกข์หรือกิเลสอาสวะทั้งปวงได้ นี่คือคุณทั้งสามประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาที่เราจะกราบพระพุทธรูป ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ย ก็กราบให้ถึงคุณของพระพุทธเจ้าสามประการ ก็คือพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ นี่เรียกว่า คุณของพระพุทธเจ้า ส่วนพระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตัวอย่างก็คืออริยสัจสี่ประการ มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นต้น หลักธรรมเหล่านี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และนำมา สั่งสอนให้เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อให้เข้าถึงความสุขขั้นสูงสุด ก็คือมรรคผลนิพพาน หลักธรรมที่เราได้ศึกษา ก็คือ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาที่เรามาศึกษาเราเรียกว่าพระปริยัติสัจธรรม เมื่อเราศึกษาพระปริยัติสัจธรรมแล้ว ก็นำเอาความรู้นั้น หรือองค์ความรู้นั้นไปสู่การปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติสัจธรรม เพื่อให้เกิดผลที่ตามมาก็คือปฏิเวทิสัจธรรม เพราะฉะนั้น ธรรมะ หรือหลักปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมเรียกว่าพระธรรม ก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพระสงฆ์คือผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ที่เป็นกลุ่มแรกก็คือพระปัญจวัคคีย์ ได้ฟัง ปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ขอบรรพชาอุปสมบทในบวรพุทธศาสนา จึงเกิดพระสงฆ์อุบัติขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก ก็คือในวันอาสาฬหบูชา ส่วนพระพุทธเจ้านั้น ประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันวิสาขบูชา ส่วนวันพระธรรมซึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประชุมพระสาวก ซึ่งมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ในวันมาฆบูชา พระองค์จึงทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ก็คือหลักใหญ่ใจความสำคัญของ หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ทั้งปวงนี้เรียกว่าพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้ ตั้งอยู่ในพระรัตนตรัยก็คือมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นที่เคารพเป็นที่สักการะ การบวชครั้งนี้ ประการแรกวัตถุประสงค์ประการแรกก็คือ ถวายเป็นพุทธบูชา ประการต่อมาก็คือถวายเป็นพระราชกุศล และประการต่อมาก็คือตอบแทนบุพการีชน ที่เลี้ยงดูเรามานี่เป็นวัตถุประสงค์ของการบวช ต่อจากนี้ไปพระอุปัชฌาย์จะได้ให้เธอทั้งหลายได้เรียนกรรมฐานเบื้องต้น กรรมฐานเบื้องต้นก็อยู่ที่ตัวเธอทั้งหลาย จะให้เธอได้กำหนด สิ่งที่มีอยู่ในตัวเธอทั้งหลายเป็น มูลเหตุของกรรมฐาน ซึ่งให้ว่าตามดังต่อไปนี้ เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นักขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
นี่เรียกว่าโดย ปฏิโลมอนุโลม ก็คือว่าตามลำดับ เกสาโลมานักขาทันตาตะโจ ต่อจากนี้ไปจะให้ว่าเป็นปฏิโลมก็คือทวนกลับ ตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นักขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสาแปลว่าผมผมทุกเส้น ผมทั้งหลาย เกสาโลมาก็คือขน ขนที่อยู่ตามตัวเรา ตาโจก็คืออะไรหนังผิวหนังที่ห่อหุ้ม ตัวเราเนี่ยเรียกว่าหนังตาโจ ทันตาก็คือสิ่งที่เป็นกระดูกอย่างเช่นฟันเป็นต้น และตาโจก็คืออะไร ตาโจคืออะไร ฮะ
ผิวหนัง
ผิวหนังนะ เกสาผม โลมาขน นักขาเล็บนักขาเล็บ ทันตาฟัน แล้วก็ตาโจหนัง สลับกันนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ขอให้เธอได้จดจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปฏิกูล เมื่อเห็นเป็นปฏิกูลเราก็เอามาเป็นองค์ประกอบของการเรียกว่าเป็นมูลเหตุของกรรมฐาน เรียกว่าเป็นการเจริญกรรมฐานเบื้องต้น ก็คือให้เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งปฏิกูลไม่เที่ยง แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นทุกข์เป็นอนัตตาตามสามัญลักษณะก็คือไตรลักษณ์อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังไม่สามารถจะทนอยู่ในสภาพเดิมได้ และเป็นอนัตตาก็คือไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร นี่คือกรรมฐานเบื้องต้น หลังจากเรียนกรรมฐานเฝ้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่เช้าเลย ทำวัดสวดมนต์เช้า หลังจากนั้นถ้า มีญาติโยมมา ถวายอาหารบิณฑบาตก็สามเณรก็รับบาตร หรือจะพาสามเณรไปรับบาตรที่บ้านญาติโยมก็อยู่ที่ดุลพินิจของคณะพระอาจารย์ รับบาตรเสร็จก็ มาเตรียมความพร้อมที่จะฉันเช้า ฉันเช้าพร้อมกัน ฉันเช้าก็จะเป็นภัตตาหารต้มข้าวต้มหรืออื่นๆฉันเช้าเสร็จแล้วก็มีเวลาพักผ่อนนิดหน่อย ให้พักผ่อนอิริยาบถนิดหน่อยก็เข้าสู่ชั่วโมงของการปฏิบัติ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเพล อาจจะศึกษาอบรมเรื่องหลักธรรมคำสอน หรือปฏิบัติกรรมฐาน หลังจากนั้นก็ฉันภัตตาหารเพล เสร็จแล้วก็ให้พักผ่อนอิริยาบถนิดหน่อย บ่ายโมงก็เริ่มเข้าสู่การปฏิบัติ จนถึงนู่นน่ะ 4 โมงเย็น เปิดโอกาสให้พักผ่อนส่งน้ำส่งท่าเรียบร้อย ก็มารวมกันเพื่อทำวัดสวดมนต์ตอนเย็น หลังจากทำวัดสวดมนต์ตอนเย็นเสร็จแล้วก็ฟังโอวาท จากคณะพระอาจารย์หรือพระเถระที่จะมาให้โอวาทแต่ละวันถ้ามี ก็รับฟังโอวาทตามสมควรแล้วก็หลังจากนั้นก็ปฏิบัติ ประมาณนู่นน่ะ 3 ทุ่มน่ะ จะอนุญาตให้เข้าจำวัดไหวไหมเนี่ย ตารางคร่าวๆเปล่าเนี่ยไหวไหมทุกวันเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวนะ เพราะเราตั้งใจมาบวชแล้วไหนๆก็บวชแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเคี่ยวให้เต็มที่เลย ให้ บวชแล้วให้กลายเป็นคนสุขให้ได้ คนสุขก็คือได้ปฏิบัติฝึกฝนอบรมพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี ลาสิกขาไปแล้ว รับรองว่า จากหน้ามือเป็นหลังมือ <laughs> จากเคยดื้อก็ไม่ดื้อ จากเคยซนก็ไม่ซน จากเคย ว่านอนสอนยากก็เป็นว่านอนสอนง่าย ต้องเป็นแบบนี้นะ 14 วันเป็นช่วงของการฝึกอบรมปฏิบัติเต็มที่ ยังไม่ทันไร <laughs> ร้องไห้แหละ ซาบซึ้งใช่ไหม ไม่หนักถึงขนาดนั้นหรอก นี่ก็คือตารางเดี๋ยวท่านพระอาจารย์จะผ่อนปลนบ้าง แต่ว่านี่คือเป็นตารางที่กำหนดไว้เพื่อให้สามเณรและศีลจนีได้ฝึกปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมพัฒนาตนเอง เพื่อให้เป็นคนดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอ อนุโมทนา คณะผู้บริหาร โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ซึ่งมีท่านดร.พระมหาสุภชัย ปิยธรรมชโย ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ พร้อมคณะพระอาจารย์ และวันนี้ก็มีท่านพระเถระที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยาน มาส่งก็ได้มาดูหลานบวช <laughs> ดูสามเณรหม่อนบวช มาอนุโมทนาก็คือท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมภานี ญาติโยมสาธุชนที่เป็นผู้ปกครองสามเณร เป็นผู้ปกครองศีลจริณี วันนี้ก็มาส่งให้อยู่วัดนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกคณะพระอาจารย์จะคอยดูแล คณะพระอาจารย์มีทั้งคณาจารย์จากโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ รวมทั้งพระสงฆ์สามเณรที่อยู่วัดมหาจุฬาจะช่วยกันดูแล บุตรหลานของท่านให้ดีที่สุด เหมือนกับดูแลลูกหลานของตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ถ้าไม่สะดวกมาเยี่ยมก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ามาเยี่ยมก็กำหนดเวลาให้เยี่ยม เพื่อจะได้ไม่รบกวนการปฏิบัติมากเกินไป เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ทุกฝ่ายที่มีส่วนสำคัญ ที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นก็คือโครงการบรรพชาสามเณร บวชเนกขัมมจาริณีรุ่นที่ 11 ซึ่งดำเนินการโดยโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ รวมทั้งญาติโยมทั้งหลายที่ถวายความอุปถัมภ์ในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้อนุโมทนาบุญ กับลูกๆสามเณรที่ตั้งใจบวชในครั้งนี้ รวมทั้งศีลจาริณีที่ตั้งใจบวช เพื่อเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ด้วย ในท้ายที่สุดนี้ขอพร จากคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติทั้งปวง ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว รวมทั้งพลานิสงส์แห่งการบรรพชาการบวชบรรพชาสามเณร การบวชเนกขัมมจาริณี รวมทั้งบุญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติที่ได้ ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วนั้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะภรวะปัจจัย อำนวยพรให้ทุกรูปทุกท่านมีความสุขความเจริญ โดยปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปัทวันอันตรายทั้งปวง มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในร่มธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละ ยิ่งด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จสมโนรสมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการ ตลอดกาลเป็นนิจเทอ
สาธุอัญช
ญ <laughs>